ผมอยากจะฝากไปถึงท่านว่าอย่าใช้ชื่อนี้เลยครับ คือใช้ชื่อนี้ไปเนี่ย ถึงที่สุดมันสร้างถ้ามันไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องไม่ดีนะครับ มันจะทำให้ส่งผลเสีย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านจะไปสัมมนาไปอะไรต่างๆเนี่ย ก็เรื่องนึงก็เข้าใจแต่อย่าใช้ชื่อเรื่องพอเพียงเรื่องอะไรแบบนี้เลยมันไม่ไม่ไม่ควรครับ แล้วก็ประเด็นที่สองครับ คือถ้าเกิดว่าท่านอยากจะทำให้อยากจะอยากจะสนับสนุนในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงฮะ ท่านอย่าทำโครงการนี้ เพราะว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับทำโครงการแบบนี้มันไม่พอเพียงครับขอบคุณครับท่านประธานครับ เรียนเรียนท่านประธานครับผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลขอใช้เวลาสั้นๆนิดเดียวครับเพื่อให้เกิดความกระจ่างและเป็นประโยชน์สูงสุดในการที่เราจะได้ อภิปรายและพูดคุยกันนะครับประการแรกครับในเรื่องของ ระบบ ไอ ที นะครับผมทราบครับว่าศาลรัฐธรรมนูญให้ความสำคัญกับในเรื่องของระบบ ไอ ที แต่อยากจะลงรายละเอียดนิดเดียว มีการแจกโทรศัพท์ให้กับตุลาการ ทุกท่านไหมครับ แล้วก็รวมไปถึงผู้บริหารของศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่อันนี้ขอตอบสั้นๆนะครับ ประการที่สองครับ ในเรื่องของโครงการนะครับจัดทำฐานข้อมูลนะฮะที่ใช้งบประมาณ ห้าจุดเจ็ด ล้านนะครับอยากให้ท่านลงรายละเอียดนิดนึงครับว่าใครได้โครงการนี้ไปนะครับเป็นบริษัทชื่อว่าบริษัทอะไร แล้วก็รวมไปถึงการทำ บรรทัดฐานคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ใครได้โครงการนี้ไป คือด้วยศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ปกติแล้วมีคำวินิจฉัยไม่เยอะครับท่านประธาน การที่มีคำวินิจฉัยไม่เยอะแต่ใช้งบประมาณถึงหกล้านบาทประชาชนสงสัยอยู่แล้วครับผมอยากให้ท่านใช้โอกาสนี้ในการสร้างความกระจ่างให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็ในเรื่องของ คอสนะครับหรือต้นทุนของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาเป็นคำวินิจฉัย แต่ละครั้งเนี่ยนะครับอยู่ที่ สามจุดสี่ ล้านเนี่ย คือมันอาจจะคุ้มค่าก็ได้ครับ แต่เอาเป็นว่าผมไม่เอาในเรื่องของวิพากษ์วิจารณ์นะครับแต่ท่านสามารถทำให้ต้นทุนตรงนี้ มันถูกลงได้แน่นอนนะครับสภาของเราเนี่ยเราอนุมัติงบประมาณไปแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับถ้าเกิดว่าท่านขอมาน้อยลงนะครับเราเนี่ยมีปัญหาตลอดครับในการที่จะไปตัดลบงบประมาณของบรรดาองค์กรอิสระหรือรวมไปถึงศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งมันก็มีข้อจำกัดเรื่องรัฐธรรมนูญอยู่ดังนั้นเนี่ยอยากให้ท่านนะครับ ทำนะครับให้ต้นทุนของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันน้อยลงแล้วก็สุดท้ายครับเรื่องสัมมนาสัมมนามีสองประเด็นนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะผมอยากจะฝากไปถึงท่านว่าอย่าใช้ชื่อนี้เลยครับ คือใช้ชื่อนี้ไปเนี่ย ถึงที่สุดมันสร้างถ้ามันไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องไม่ดีนะครับ มันจะทำให้ส่งผลเสีย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านจะไปสัมมนาไปอะไรต่างๆเนี่ย ก็เรื่องนึงก็เข้าใจแต่อย่าใช้ชื่อเรื่องพอเพียงเรื่องอะไรแบบนี้เลยมันไม่ไม่ไม่ควรครับ แล้วก็ประเด็นที่สองครับ คือถ้าเกิดว่าท่านอยากจะทำให้อยากจะอยากจะสนับสนุนในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงฮะ ท่านอย่าทำโครงการนี้ เพราะว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับทำโครงการแบบนี้มันไม่พอเพียงครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ อีกท่านหนึ่งนะครับที่ ยังสงสัยอยู่นะครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมชุติพงศ์
เดี๋ยวจะให้ตอบทีเดียวครับ
พิภพภิญโญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดระยองครับ ผมมีส่วนที่ติดใจจากส่วนที่ทางผู้ชี้แจงได้ชี้แจงตอบนะครับเรื่องการไปดูงานของนทปนะครับผมก็ตามที่ท่านชี้แจงเลยว่ามีไปดูงานสามที่ในเวลาเจ็ดวัน ตามหลักสูตรครับก็ที่บอกว่ามีรายงานอะไรเรียบร้อย ถ้าถ้าเกิดดูสามที่จริงๆการดูงานเจ็ดวันเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างไม่สมเหตุสมผลนั่นข้อที่หนึ่งนะครับแล้วก็ที่ท่านบอกว่าในส่วนของรุ่นที่สิบที่จะให้ผมมาดูในเว็บไซต์จริงๆผมดูหมดแล้วครับถ้าผมต้องไปสืบค้นถึงกระทั่งดูเรื่องของการทำ e-bidding ดูของกรมบัญชีกลางเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างในการไปผมผมผมดูไปจนถึงว่าของที่ระลึกที่เอาไปเป็นอะไรเรียบร้อยแล้วครับมาจากหน่วยงานไหนผมดูครบหมดแล้วครับแต่ในเว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญนะครับของรุ่นสิบไม่มีนะครับ ผมผมดูหมดแล้วครับพยายามจะดูจนหมดก่อนเพื่อจะเอาส่วนที่ผมไม่สามารถหาข้อมูลได้มาถามอันนี้ก็คือเว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญเลยครับที่ผมเปิดอยู่ตรงนี้เลยฮะ ยังไงก็ถ้าเกิดจะให้ผมสามารถดูข้อมูลหรือให้ประชาชนดูข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ผมตั้งข้อสงสัยผมก็อยากจะให้ทางเว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญทำการ อัปโหลดเรื่องที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่ผมสามารถสืบค้นได้เพราะว่าเท่าที่มีเนี่ยคือทั้งหมดที่มีเผยแพร่แล้วครับแล้วก็กำหนดการอย่างที่ผมแจ้งไว้ว่าโปร่งใสไปดูที่ไหนที่ไหนบ้างเนี่ยบางอันที่อยู่ในรายงานก็ไม่ได้อยู่ในกำหนดการส่วนที่มีในกำหนดการก็คือไม่มีอะไรเลยว่าไปที่ไหน ผมก็เลยตั้งข้อสงสัยเพื่อสอบถามหาความโปร่งใสของการใช้งบประมาณในการจัดอบรมหลักสูตรความรู้คู่ connection ของทางศาลรัฐธรรมนูญนทปอันนี้แหละครับจริงๆท่านไม่น่าจะตอบยากเพราะก็อย่างที่แจ้ง ไปว่าผมเห็นรายชื่อผู้ไปทั้งหมดแล้วครับแล้วทางท่านผู้ชี้แจงก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ไปด้วยแล้วท่านเองก็มีรายชื่อสมัครเป็น ว่าที่ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านต่อไปด้วยเช่นกันยังไงผมว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะตอบยากยังไงรบกวนชี้แจงเพิ่มเติมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ท่านจะตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้นะครับก็ตอบสั้นๆก็ได้ครับเชิญ
ก็กราบเรียนท่านประธานศาลเอ่อสภาผู้แทนราษฎรและท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรตินะคะเอ่อในข้อสังเกตที่ของท่าน รังสิมันต์โรมนะคะในเรื่องของชื่อโครงการปรัชญาพอเพียงอันนี้ก็ขอรับไปเป็นข้อสังเกตแล้วก็ไปปรับปรุงกันนะคะแต่ว่า อย่างไรก็ตามอะค่ะมันก็ต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการด้วยนะคะว่าชื่อโครงการก็ต้องสอดคล้องกับทางของวัตถุประสงค์ของโครงการนั้นด้วยนะคะ สำหรับในเรื่องของที่ท่าน พูดถึงเรื่องไอเอ่อ ว่ามีการแจกโทรศัพท์ นะคะอันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าโทรศัพท์ โทรศัพท์ทั้งในส่วนของตุลาการและก็ของข้าราชการรวมถึง บุคคลที่จะมีสิทธิ์ใช้เนี่ยค่ะก็จะเป็นระเบียบรัฐศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเงินให้ออกเกณฑ์การจัดหาโทรศัพท์ให้กับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้บริหารสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญได้ในอัตราเดียวกับผู้บริหารของส่วนราชการอื่นๆค่ะ อันนี้หลักเกณฑ์เดียวกันค่ะไม่ได้แตกต่างเลยนะคะ ในส่วนที่ทางท่าน ชุติพงศ์นะคะ เอ่อก็ก็อย่างที่เมื่อกี้ค่ะว่านำเรียนแล้วว่าเอ่อมีการไปดูงานในสาม สามที่นะคะส่วนระยะเวลาเจ็ดวันท่านมันมีลักษณะของการเดินทางด้วยนะคะท่านเดินทางระหว่างระหว่างจากประเทศไทยไปต่างประเทศแล้วก็จากแต่ละต่างประเทศที่เมื่อกี้ดิฉันบอกว่ามีทั้งเบลเยียมและลักเซมเบิร์กอันนี้เราก็มีลักษณะการเดินทางค่ะกำหนดการที่ท่านได้กรุณานำขึ้นอาจจะเป็นกำหนดการแรกนะคะส่วนรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวจะ นำ รายละเอียดไปคุยกันกับสำนักงานว่าจะเผยแพร่อยู่ในช่องทางไหนเพื่อให้ประชาชนได้ตรวจสอบได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะก็ขออนุญาตนำข้อสังเกตของ ท่านสมาชิกผู้แทนราษฎร ผู้ทรงเกียรติทั้งหลายนะคะไปปรับปรุงในรายงานประจำปีในครั้งต่อไปอะค่ะท่านก็ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับเอาแล้วนะครับนะพอสมควรนะครับถือว่าที่ประชุมรับทราบรายงาน ประจำปีสองร้อยหกสิบห้าของศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะครับขอบคุณท่านผู้ชี้แจงครับขอบคุณครับ